ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนานานะคะทุกคน และวันนี้เราก็มาอยู่เกม Roblox map บรุคฮาเวนนั่นเองเย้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 ก็คือ map ก็คืออะไร <laughs> ก็คือ map บรุคเฮเว่นนะคะทุกคน มีการอัปเดตนะคะทุกคนเย้ก็คือหลายคนน่าจะยังไม่รู้นะคะทุกคน อ่ะทุกคนไปที่แรกเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีท่าทาง กับแคตตาล็อกก็คือ เอ้ยแคตตาล็อกก็คือแต่งตัวนะคะ ทุกคนให้เรากดไปที่ดินสอนะคะ ทุกคนตรงที่มันมีหน้าตรงดินสอนะคะ ทุกคน กดเข้าไปนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนกดตรงที่แว่นขยายนะ กดนะคะ นี่ทุกคนทุกคนเห็นอันนี้ไหมคำว่าค้นหาอุปกรณ์เสริมทั้งหมด ก็คือเราไม่ต้องใส่ ID เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องนานาจะทำให้ดูนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเพื่อนของน้องนานาก็คือบอกมาในเกม Roblox นะคะ นี่นะคะ ทุกคนให้เราพิมพ์เลย เดี๋ยวน้องนานาขอพิมพ์ก่อน นี่นะคะทุกคนหรือจะหยุดแล้วก็ทำตามได้ นี่ค่ะทุกคนนี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวน้องนานาจะบอกนะคะ ทุกคนให้เราพิมพ์คำว่า THAAI นะคะ ทุกคนก็คือ TH นี่ THAI นี่นะคะ ทุกคนแค่นี้แล้วก็กดค้นหา นี่ไงทุกคนมันก็ให้เราแล้วนะคะ ทุกคนนี่ทุกคนนี่อันนี้ก็คือเราแตะฟรีได้หมดนะคะ นี่น้องนานาอย่างด้านนี้เราก็แตะ นี่ไงทุกคนได้แล้ว น่ารักด้วยดูดิ ทุกคนดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะคิมิโนโตะ <laughs> อะไรเนี่ยกวนมาก แต่ว่าคนไทยก็เยอะนะดูดิทุกคนนี่ดิเนี่ยมันเข้ามาใช่ไหมดูในแชทอะดูดิ ดูดิ คนเต็มหมดเลยอ่ะ คนไทยเต็มหมดเลย แล้วก็มีมากวนอะไรกันไม่รู้ห่วย <laughs> ดูนี่สิ ดูน่ารักมากนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะทุกคน ก็คือ แล้วก็อีกอันนะคะชนมไข่มุกนะคะทุกคนดูนี่ดิ นี่ อันนี้เราใส่ฟรีนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องใส่ ID นะคะทุกคน และน้องนานาจะบอกอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไปกดที่เดิมเนี่ย แล้วเราไปกดที่เสื้อผ้านะคะทุกคน และให้เรากดไปที่กางเกง นี่ เห็นอันนี้ไหม ค้นหารองเท้าผู้หญิง อันนี้น้องนานายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์คำเดิมเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือน้องนานา อันนี้คือน้องนานานะคะ อันนี้คือน้องนานารู้แล้วนะคะ น้องนานาเก่ง ทำเป็นไม่รู้ ทุกคนดูนี่ดิ นี่ อันนี้คือของฟรีหมดเลยนะคะทุกคน คือเราไม่ต้องค้นหาเลยนะ เดี๋ยวน้องนานาจะลองที่ชุดนี่ไง มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็พิมพ์คำเดิมเลย ก็คือ อุ๊ย อะไรนี่ ก็คือแมป บรุคเฮเว่นนี่ คืออัปเดตอลังการเวอร์ค่ะทุกคน อุ๊ย อัปเดตอลังการมาก นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเสื้อ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเราไม่ต้องจด ID นะคะทุกคน แต่ว่าเราสามารถจด ID ได้นะทุกคนดูนี่ดิ น้องนานาชอบชุดนี้ <laughs> ทุกคน นี่มันชุดธงชาติไทยนี่นา นี่ค่ะทุกคน เราจะลองชุดผู้ชายก็มีเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราจะพิมพ์คำเดิมนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เหมือนของผู้หญิงเลยนะคะ ก็จะมาอันนี้คือของผู้ชายเหรอ <laughs> อันนี้คือของผู้ชายเหรอทุกคน มันคือของผู้หญิงนะ แต่ทำไมมันเอามาใส่นี่ที่ของผู้ชายเนี่ย ก็คือมาค้นหากันดูได้นะ นี่พิมพ์คำเดิมเลยค่ะ นี่กางเกง นี่นะคะทุกคน อันนี้กางเกงลายช้าง อันนี้ก็ลายช้างค่ะทุกคน ดูนี่ดิ คือเราไม่ต้องหา ID เลยอะทุกคน คือดีมากเลยอะน้องนานาชอบแบบนี้ เรียกนี่ดิ นี่ นี่ดูนี่ดิ คนแบบขยายตัวได้ด้วย คนดูดิ ปวดรอก็คือรอนะคะ ดูนี่ดิ นี่ไง โห บรุคเฮเว่นอัปเดตไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอ ทำไมน้องนานาไม่เคยรู้ หน้านะคะ คนก็น่าเป็นปกตินะ ก็บรุคเคเว่นนะคะทุกคนก็คือมีการอัปเดต เยอะ มากมหาศาลเลยนะคะทุกคนอันนี้ รับเตียงไหมคะ เตียงค่ะ อ๋อเขาน่าจะเล่นกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูท่าทางกันนะคะทุกคนก็น่าจะมี12ท่านะ นี่นะคะทุกคนก็คืออันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อกระตุก จริงด้วยกระตุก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  <laughs> โอ้ย ตีก็คือตีโอ้ย เพลแบบว่า นี่ทุกคนน้องนานาว่ามันเหมือนท่าเดิมยังไงไม่รู้ <laughs> การยืด โอ้โหเหมือนอันเดิมมากกิจกรรมคืออะไร เหมือนเดิม จับโสยกเลิก กำลังตะลึง อันเดิมเลยอันเดิมเลยอันเดิมเลย คนที่ทำแบบ Brookhaven และเอาอันและมาเปลี่ยนชื่อเนี่ยกะเอากลับมันเป็นชื่อเดิมด้วยนะ ถ้าดูอยู่ นี่ถ้าเต้นลำที่1 11นะคะทุกคน ถึง12เลยเหรอเอ้ย22นี่ค่ะโทรมาว่าเอ้ยคือจะก็ไม่รู้ถ้าได้12ก็อาจืบอาจือาจือายุ ยกซ้ายยกขวาอันนี้13ก็ ตื้อกระตึกกระตึกกระตื้ออะไรไม่รู้อันนี้ถ้าเต้น14นะคะทุกคน ตื้อตื้อตื้อ อันนี้เต้นตามที่5เป็นอะไรไม่รู้อันนี้เล่นตาม16แต่ว่า ตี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 อะไรก็มันอันนี้เต้นลำที่7นะคะทุกคน เต้นอะไรของมันเนี่ยเต้นลำที่18แบบว่า หันตูดให้นะ19แบบว่าโยกยกซ้ายยกขวา20ก็อาชูอาชีอากูสยาอันนี้แหละก็จะยา21ก็ อะไรเนี่ย น่ากลัวเลย ทุกคนวิญญาณผีสิงอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นน่ากลัวเลย อุ้ย นั่นแหละลืมถ้าเต้นที่22ก็แบบอาทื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 บ อาจืบอาจิอาจึกอาจืบอาจีบ คืออะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน ส่วนรถ ไปเราไปดูรถกันมีอะไรอัปเดตไหม เมื่อคืนน้องนานาไม่ได้ดูรถเลย น่าจะไม่มีการอัปเดตนะถ้ามีการอัปเดตก็บอกด้วยนะ อันนี้เหรอการอัปเดตไม่เคยเห็น อันนี้มีอยู่แล้วนะคะทุกคน มา เริ่มแผนการกันเลยนะคะ อันนี้คือรถตู้เราใช่ไหม เราสามารถวางระเบิดได้ นี่ ปล้นอย่างฟรีๆเลยค่ะ ก็คือ เดี๋ยวน้องนานาจะบอกนะก็คือเราเข้ามาแล้วใช่ไหมให้เราเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลงไป ยกซ้ายยกขวาไม่ใช่ ก็คือเราจะเห็นป้าย stop ใช่ไหมก็คืออันมาใหม่ค่ะ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าบางคนน่าจะ ไม่รู้นะคะว่ามันมี มีแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปดู prop กันนะคะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างเพราะนั้นนางก็ไม่พอน้องนานาก็ไม่ได้ดู ไม่มีอะไรมาใหม่นะ ก็ ดีค่ะงั้นเราไปดูบ้านกันบ้านน่าจะไม่มีนะ งั้นเราจะไปปิดคลิปกันเลยนะคะหาที่ปิดคลิปก่อน อะไรเนี่ย งั้นเราก็ปิดคลิปกันเลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย